เจ้าม้าสีหมอกพี่ชาติเป็นคนขับมันหงุดหงิดมากรถคันนี้เป็นเครื่องดีเซลโตโยต้า24เทอร์โบติดวัดบูธให้คุณปู่
ไปเอามาจากไหนอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว EP นี้เป็น EP ทำรถอีกแล้วทำรถ EP นี้ก็คือนี่เลยครับเจ้าคาริเบียนไม่ใช่คาริเบียนเราหลายๆคนที่เป็น FC พี่ชาติน่าจะรู้ดีว่าตอนนี้คาริเบียนพี่ชาติพังอยู่ตอนนี้เรามานี่เลยกับคาริเบียนของพี่เทพก่อนเลยนี่หัวหน้าแก๊งเราเจ้าม้าสีหมอกเรามีทริปไปเข้าป่าด้วยกันซึ่งไปคันเดียวกันกับพี่เทพแล้วพี่ชาติเป็นคนขับมันหงุดหงิดมากรถคันนี้เป็นเครื่องดีเซลโตโยต้า24เทอร์โบใช่ไหมเราไม่รู้ว่า boost อะลมอะมาเท่าไหร่จมคันเร่งก็ไม่รู้ว่ามาไม่มาติดไม่ติด boost ติดไม่ติดเราก็ไม่รู้วันนี้ก็เลยตัดปัญหาครับ
อะไรอะ
ติดวัด boost ให้คุณปู่
ไปเอามาจากไหนอะ
สั่งมาสิใช่400
เหรอ
บาท ถูกถ้าเมื่อก่อนต้องมี 1,500
โอ้โหเคยซื้อตั้ง2-3 พันนะแพงอ่ะ
อันนี้สั่งมาในแอปส้ม400 กว่าบาทมาวันนี้เราก็เลยจะมาติดวัด boost เทอร์โบให้กันเราเห็นแล้วง่ายๆเลยคันนี้น่าจะติดตั้งง่ายเดี๋ยวไปเริ่มติดตั้งอะไรดีกว่าครับ มาดูว่าในกล่องเขามีอะไรมาบ้างก็อุปกรณ์ทั่วไป
อันนี้สปอนเซอร์ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับเป็น3ทางพลาสติกให้ดีต้องซื้อ3ทางทองเหลืองมาใส่
มันจะมีหลายเกรดวัดบูธอะ
ใช่
ถ้าเกรดดีๆหน่อยเขาก็จะแถมเซปโก้ให้แซมโก้อะ
ใช่ที่เป็นยางอ่ะที่เป็นยางอ่ะ
ยางสีฟ้า ก็จะดีหน่อย
แต่เซตนี้ก็ใช้ได้รถเข้าป่างานโอเคนะ
ได้เดี๋ยวนี้มันไม่มีหาแท้ไม่เจอแล้ว
งานหน้าตาสวยสละสะสวย ชุดใส่ฟงใส่ไฟก็มีมาให้ครบไปเริ่มต่อเลยดีกว่า
ดี ก็ได้อยู่
เราจะเอาน้องใส่ไว้ที่คอนโซลกลางนี่ อันนี้มีนาฬิกาเดี๋ยวเราจะงัดนาฬิกาออกแล้วก็เอาอันนี้เข้าไปได้เลย เฮ้ยพอดีเลยว่ะเพราะว่ารถพี่ยิ้มกับรถพี่ชาติ2คันก็ใส่ที่เดียวกันใส่ตรงนี้แหละมันไม่เกะกะแล้วก็มองกลมกลืนกับคอนโซลดี
เหมือนรถเดิม
นี่แหละ
เริ่ม
หน้ารถเสร็จแล้วครับนี่ใส่3ทางเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ได้เวลาไป test
ไม่ได้เวลาไปแทงในต่อ
อ๋อ อ๋อแต่อ๋อ <laughs> ไปข้างในกันต่อ
ก็ ข้างในก็
อ้าว นี่
ง่ายๆเลยสายเนี่ยมันยาวใช่ไหม
ก็ตัด
ตัดทิ้งบ้างเหอะ ยาวโพดเอาปลั๊กมาต่อไฟกันดีกว่าเพราะว่าเราสามารถต่อได้แล้วเราก็ต่อไฟไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย
อ๋อ เสียบ
เอาไปเสียบไปครับไปต่อไฟครับเส้นเหลืองเป็นเส้นดีเส้นนี้เป็นเส้นดินไป
อันนี้ก็คือต่อ
ต่อระบบไฟครับไปถึงแล้วก็เสียบใช้ได้เลยไฟก็ดีอย่างไว้ใช้ไฟนาฬิกาเดิมสบาย
มีมาเปล่า
มี
เช็คยัง
ไฟหรี่มาพร้อม เข้าทางไหน เดี๋ยวเข้ารูนี้เข้ารูไฟนี่เข้าคู่กันไปแล้วก็ตัดเส้นนี้
กำลังร้อนเลย
นี่เส้นนี้แต่เหมือนมันสายมันใหญ่ว่ะ
แต่จริงๆน่าจะต้องเป็นสามทางทองเหลืองนะอันนี้เป็นสามทางอะไรทองเหลืองก็
อันนี้เป็นพลาสติก
สามทางธรรมดาไปอยู่นะละลายขาดเลยอ่ะที่อยู่เทอร์โบมาไกลๆอ่ะมาไกลๆอ่ะ
ไม่ให้ไปอยู่ใกล้กัน
ให้สามทางมันอยู่แถวๆเนี้ยถ้าพี่ไปตัดสามทางตรงเนี้ยมันร้อนสามทางละลายอ้อมมาอ้อมไกลอีกอ่ะ
ทองเหลืองไม่มีอันนี้ต้องไปซื้อใช้สายนี้ใส่สามทางแล้วก็มาใส่ตูดนี้ใส่ตาไก่ถ้ามันมีมาปุ๊บแล้วก็อันนี้ไปก็อันนี้ไปใส่สามทางก็ไปเข้าอันเดิมอันนึงแล้วก็ไปเข้าอันที่เข้าปากเทอร์โบอันนึงก็จะเป็นวัด boost แล้ว
เก่าๆมันก็จะง่ายหน่อย
ใช่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะยากนิดนึงเดี๋ยวนี้เขาแถมเป็นไฟ LED มาแล้ว
ใช่
ไม่ร้อนด้วยใช้งานได้นาน
เสียเที่ยวชอบละลาย
แงะในกาวมา
โอ
แค่เนี้ย้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ง่ายนิดเดียว
แค่นี้
ที่ขายก็จุยมาแล้ว
ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ขายได้ครับสำหรับใครที่ใช้คาริเบียนเดิมๆมีราคานะครับเพราะว่าคุณไม่ได้หาได้ง่ายๆโอ้
ขายได้เหรอ
เคลียร์หน่อยมั้ง
โห ไม่ต้องเจีย
แหมติดน็อต
พอดีเตะเลยนี่
อ๋อเข้าได้
ว้
อย่างรอ
พอดีเลย พอดีเลยเอา
า
เป็นไงเอาออกไม่ได้ในทีเนี้ย
ต่อสาย ต่อสายยัง
ยัง
โถ่เอ้ย ดึงไม่ได้เลยทีนี้
ดึงได้
อ่า
เฮ้ยดึงไม่ได้หรอกเชื่อดิ
ได้ไหมมาลุ้นกัน
เข้าไปแล้วมันไม่ออก
ก็มึงอยากรู้อ่ะกูอะไรกดให้ดู
<laughs> ผมไม่ได้อยากรู้ ผมบอกว่ามันจะติดน็อตนั่นไงเอาไม่ออกเลยทีนี้
แล้วสรุป
งัดก็ไม่ได้ด้วยงั้นแล้วสวยไม่สวยแล้ว
ทำไงอะทีเนี้ย
เดี๋ยวต่อระบบแป๊บ
เวรของกรรมกรรมของเวรนะ
กำของเวน
ล้วงไอ้นี่ล้วง
แล้วเรามือไปกระตุกออก
เดี๋ยวเราขอต่อระบบไฟต่อระบบทั้งหมดก่อน
แล้วก็ไปซื้อสามทางแล้วก็มาต่อ
ครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ให้มันเรียบร้อย
ครับ
ไป
A few moments later.
เป็นไงบ้างตอนนี้
สามทางที่จริงมันต้องเป็นทองเหลืองมันถึงจะดีอันนี้เป็นพลาสติกใช้ไปก่อนเดี๋ยวไปหาเปลี่ยนใส่เข้าไปตรงที่เราถอดจากปากเทอร์โบครับเห็นปากเทอร์โบนี่ไหมนี่ใกล้ๆนี่นี่คือปากเทอร์โบอันนี้คือสายที่จะไป
อ๋อ ไปก่อน
wastegate เราก็ถอดออกมาแล้วเราก็ใส่สามทางเข้าไปนี่สมมติใส่สามทางมาแล้วเส้นนี้ไปวัด boost เส้นนี้ก็เข้าปากเทอร์โบเหมือนเดิมแค่นี้เราก็จะรู้
อ๋อ
boost แล้วสำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นนะหาเส้นนี้ให้เจอหาเส้นปากเทอร์โบให้เจอเพื่อที่จะตัดแล้วใส่สามทาง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
นี่แล้วเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งเราก็จะเข้าไปไว้ในรถ
อ๋อ
โอ้ย
ออกไปนะไอ้โรคจิต
เดี๋ยวก็ตดใส่หน้า อันนี้เขาอยากแต่งรถมากใครมีอะไรรถแต่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่น้องเขาเซียนมากเลย
ใช่ ใครมีแบบเขาเรียกอะไรนะ
ใครอยากจะสนับสนุนเรา
สนับสนุนของแต่งให้พี่นิ้ง
คอมเมนต์
นิ้งหน่องคอมเมนต์มา
ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครเอาวิงหลังไปเอามาคืนด้วยครับ
ตามหาทุกช่องนะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยวิงหาย
วิงที่เขาแต่งให้หายไปแล้ว
รถไม่หาย วิงคาร์บอนกูหายไปแล้วรอยกาวก็ไม่เหลือ
ใจดีนะ
มันน่ารักตะมุตะมิ
เขาบอกไปแล้วเขาขูดกาวให้ด้วย
โอ้ตายตายตายแสบตายเลย
อันนี้คือต่อข้างนอกเสร็จแล้ว
นี่เดี๋ยวก็ใส่นี่ครับต่อเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวสายจากในรถวัดบูธก็จะมาใส่ตรงนี้ปลายสายก็ไปใส่ที่วัดบูธก็จบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนี่เสร็จแล้วนะ
ก็เสร็จแล้ว
ครับแล้วก็ระบบไฟก็เสร็จแล้วระบบไฟง่ายมากเลย
แค่นี้เอง เหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมระบบไฟเราอะเราโชคดีที่ว่าของเดิมเขาเป็นนาฬิกาแล้วนาฬิกาเนี่ยเขาจะมีไฟมาอยู่แล้วพอมีไฟมาอยู่แล้วมันก็เลยง่ายตรงที่ว่า
มันมีระบบไฟ อ๋อ
นี่
มันสามารถต่อได้เลย
เราก็เลยหาว่าเส้นไหนเป็นเส้นไฟหรี่เพราะว่าในกาส่วนมากก็จะเปิดหรี่แล้วมันจะติดด้วยแล้วก็ถ้าเราไม่เปิดมันก็จะเป็นขึ้นแค่ตัวเลขก็คือมีไฟแช่1อันแล้วก็ไฟหรี่ปิดเปิด1อัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อฮะ
แล้วเราได้มาแล้วเราก็ง่ายเราตรงนี้เราไม่ต้องเดินมาหาสวิตช์ไงมันจะมีไฟ
อ๋อ
แช่1อันอันนี้คือไฟที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับนี่เดี๋ยวไฟแช่มาเลย
อ๋อ 12.5 อ๋อ
เห็นไหม 12.5 12.6 ส่วนเส้นเหลืองเนี่ยจะเป็นไฟสวิตช์เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีดูนะไม่มีนะเดี๋ยวเราเปิดไฟหรี่นี่เปิดไฟหรี่นะ
ไม่ขึ้น อ๋อ
มาแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้ใช้ได้เราก็เอาคู่นี้มาใช้เลย
อ่ะฮะ
แล้วพวกนี้มันจะมีฟิวส์รถเดิมอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
ข้อดีก็คือไม่ต้องต่อฟิวส์กันช็อตเพิ่ม
ครบ
เพราะว่าในระบบรถเนี่ยจะมีฟิวส์กันช็อตของ
อ๋อ ของตัวรถอยู่แล้ว
ตัวรถอยู่แล้วใช่ก็ง่ายเลยนี่เอาไฟหรี่มาใช้เลยแค่นี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวก็ร้อยสายจากหน้ารถเข้ามาเสียบตูดนี้ก็คือจบเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า 2C Turbo boost จะขึ้นเท่าไหร่
เฮ้ยออกมาแล้ว ดันออกมาทั้งจุกเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ออกดึงออกมาแล้วต่อไปก็คือร้อยสาย
ใส่สาย ใส่เส้นที่เราบอกแล้วครับเนี่ยแล้วก็ ใส่เข้าไป เห็นไหม แล้วก็ cable tie รัด ล็อก
เหมือนเดิม
อยู่ได้ด้วย cable tie แล้วทำอย่างเงี้ยดีอะไรป่ะสมมุติว่าถ้ามันอุบิเหตุจริงๆใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
สายมันไหม้ boost ไม่ขึ้นใช่ไหมเราก็เอาของเดิมนะสวมกลับเข้าไปได้เลย
อ๋อก็คือยัดเข้าไปที่เดิม
ใช่แล้วก็วัด boost ไม่ขึ้นไม่เป็นไรใช้งานกลับบ้านได้เพราะว่าถ้าเกิดสายหลุดนี่คือ
ก็
boost หายเลยนะรถวิ่งไม่ได้นะไม่มีกำลัง
อ๋อ
สายนี้ห้ามหลุดนะ
แล้วก็ฉีกออกฉีกหนีให้ไม่ให้โดนความร้อนน้อยที่สุด
เรียบร้อยแล้วยาวไปนิดนึงตัด
เดี๋ยวซื้อแบตมาก็จะเล่นได้
เอา
นี่ก็เสียบเข้าไป
ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับ
อันนี้ต้องรัดด้วยไหม
รัดครับเพื่อความชัวร์ก็บอกว่าบริษัท cable tie เข้าได้บ้านเราใช้ทุกช่อง yimnoi yimyai โบโยชิ chuchat ozrealman ใครจะผูกขาด cable tie ก็ผูกขาดมาเลยแล้วรัดแม่งทุกคลิปเลยคันนี้ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายนะสำหรับการติดวัด boost
เฮ้ยสีสวยซะด้วย
เฮ้ย
สีขาวสีขาว <laughs> ง่ายเป็นไง
เรียบร้อยครับจบติดสายไฟข้างล่างครับ นี
เป็นไงเข้ารูปเข้ารอย
่
มันเกิดมาเพื่อรูอันนี้
ใช่
<laughs> มันเกิดมาเพื่อรู้วัด boost จริงมาดูกันเนี่ยเดี๋ยวว่า boost จะขึ้นเท่าไหร่รุ่นอื่นอาจจะเป็นกุญแจสตาร์ทไม่ใช่คันนี้นะครับ Engine Start
อันนี
ส้ตาร์ท
Input Start
ได้
นี่ ไปลองวิ่งกันดูดีกว่าว่า
ขึ้นไปเลย
boost ขึ้นเท่าไหร่
ว่าวิ่งขึ้นเท่าไหร่
อย่าโดนรถผมนะ อย่าโดนรถผมนะ
สั่งข้าวครับ
เดี๋ยวไปเอารีบสั่งเลยครับผมจะรีบเอาไปทำร้านพี่เจี๊ยบครับครัวหลังเลินใครอยากกินไปลองสั่งกันได้ตอนนี้เดี๋ยวขอเอารถไปลองก่อน ว่าบูทขึ้นเท่าไหร่
ได้เวลาเทส
ว้าย
ขึ้นอยู่5เองอะ
บูท5-6 ปอนด์เองอ่ะ นี่แสดงว่าปรับบูทเพิ่มมาได้อีก
ได้ ได้
ดูนะ
แค่นี้
บูทขึ้น5 ปอนด์ ขันบูทเข้ามาได้อีกคันนี้ จริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะฮะ
ใส่ปรับบูทมือได้เพราะเราอยากใส่นะ เฮ้ย บูทขึ้นน่ากลัวว่ะ
อะไร
ขึ้นแบบ โอ้โห
ฟาดสุดเลย
7 ปอนด์
ว้ามน้อยยังวะ
ก็เครื่องเดิมไม่ได้ปรับอะไรเลย
เฮ้ยมันน่าจะได้ทั้ง10 กว่าปอนด์นะ
ทำลมไม่ได้
ถ้างั้นต้องใส่หน้าบูธ35
ก็นี่บูท35
เอานี่หน้าบูธ35เองเหรอ
ใช่
ได้
ผมซื้อหน้า60 บาทจะไปขึ้นได้ไงอ่ะ
โอ้ตายแล้วขึ้นหน่อยเดียว
ขึ้น7 ปอนด์สูงสุดแล้ว
7 ปอนด์คือมันนิดหนึ่งจะให้ถึง8ถึง9ก็ไม่ถึง
ชักปลั๊กเลยชักก่อน
ถ้าชักกันแรงแน่
ชักดูดิชักแล้วอุดดูดิ
ถ้าชักกันแรงแน่
ชักแล้วอุดดูดิ
ไปเดี๋ยวลองชักปลั๊กดูนี่มันจะแรงจริงเปล่าวะ อยู่กับมือช่างแล้วอย่าไปกลัวเพราะว่า cable tie เรามีเยอะ
เอาคุณก็คนเก่าเขาก็แก่แล้วอ่ะ
ป๋านี่
มึงว่า
ให้มันวัยรุ่นหน่อย แก่เราก็รู้ว่าแก่แต่เราอย่าทำตัวแก่
เดี๋ยวเขาก็บอก
เดี๋ยวดูว่าวัยรุ่นเขาทำรถยังไงให้มันแรงใช่ไหมดอม
เดี๋ยว
ได้
เริ่มทำการทำให้รถแรงแรงขึ้น
อย่าไปบอกใครนะอายตายห่า6 7 8 บาร์ว่าไปอย่างปอนด้วยไว้
เดี๋ยวถ้าเกิดมันแรงขึ้นเราก็ไม่อุดไปเลยนะ
ไปคุณพวกคุณไปลองกันเลยสองคนพี่น้อง
ไม่รู้แล้ว
ไปเลยไปเลย
เอาไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้
เดี๋ยวเฝ้าให้
เฝ้าอะไรมึงจะเฝ้าอะไร
เราไปลากไง
ไม่ต้องโอ้ยหนู
อีกสักหน่อยใช่ไหมครับ
ได้ทั้ง10 ปอนด์อ่ะกำลังเป็นรถที่ใช้งาน
โอ้โห
เสียง
เฮ้ย เสียงพ่อ
เฮ้ย
ใช่เหรอหรือว่าเกตค้าง
ยัง มาดูกัน โอ้ขึ้น15ครับท่าน
แรงเลย
แรงขึ้น อีกเท่าหนึ่ง
แรง
ใช่
โอ้ยแรงขึ้นเยอะ
นี่ นี้ก็ขี่ตามน้องทันแล้วสิ
ทันแต่มันจะร้อนเพราะรถพี่เทพมีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้น
อ๋อ ต้องไปทำระบายความร้อนใหม่
ใช่
ขึ้น
บูทขึ้นมา15แล้ว
ต้องอย่างนี้แหละไม่ต้องใช้
เฮ้ย
เพราะว่าควันมันอมเกินไป
มันท่วม
บูทไม่พอเชื่อผม
อ๋อ
ผมยืนดูอยู่ผมเห็นเลยตอนแรกควันท่วมตูดเลย
ตอนออกตัวเหรอ
อ่ะฮะ
ออกไปนี่เหมือนจูนใหม่อ่ะ
นี
แบบควันโชยๆสวยๆเลยรถวิ่งดี
่ สวยๆ
เหรอเนี่ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราเอาน็อตอุดรูนี้ไว้กันน้ำเข้าแล้วก็อันนี้เคเบิลไทรัสก็คือจบเลยแค่นี้
เสร็จพอเลย
วิ่งแค่นี้เพราะว่า
บูท 15พอละ
ตอนนี้รถคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนแต่มันขึ้นเต็มที่ก็ประมาณ 90ใช่
เหรอ มี
ที่บูทมันมีแค่นี้เพราะว่าปั๊มมันสุดแล้วมันทำลมได้แค่นี้มันก็สุดแค่นี้
ปั๊มมันสุด ปั๊มสุดโบสุด
ใช่เราไม่รู้ว่าโบลูกนี้มันจะรับลมได้ถึงไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียด
แล้วเดี๋ยวเอารถไปส่งลูกพี่กัน เรียบร้อยครับพี่เอารถมาส่งไปลองดีกว่าบอกเลยว่าแรงมากไอ้บันเจิดบันจูนมาให้พี่โคตรแรงผมบอกให้
ใจมากน้อง
โอ้ย
เออ ไฟแม่งสว่างกว่านี้อีกไงเนี่ย
ครับ ไฟมันไฟเป็น LED ไม่ต้องกลัวร้อนนี่นะเจ้าของรถไปลองนะ แต่คันเร่งเบาขึ้นเลย
เออเบาวิ่งเลย
เบาไหม <laughs> รู้สึกเลยเหรอ
เบามาก อืม
ตอนนี้เราไม่ผ่านเกตเราปิดสวิตช์ยิงสด
เกตมันคือไอ้ตัว
คายลมถ้อยเสีย
อืม
ใช่มันทำหน้าที่เปิดแรงดันเกินอ่ะมันก็จะทำหน้าที่เปิดแต่เหมือนคันนี้เกจมันเสียเพราะปกติรถพวกนี้มันน่าจะได้10
เหรอ
ปอนด์แต่รถพี่มันได้5 ปอนด์เองมันน้อยเกินไปสำหรับ รถคาริเบียนเครื่อง 2C เทอร์โบอ่ะมันนิดเดียวเองนะ5 ปอนด์อ่ะ
อืม
เบาไหมคันเร่งเบาวืบเลยนะ
เบา อืม
เหมือนรถคนละคันเลย พอเผลอนะประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอีกเพราะว่าคันเร่งมัน
เหยียบน้อย
ใช่มันไม่หนัก ไปลองรถกันตั้งแต่ไม่มืดจนมืดอ่ะ
ใช่
คนขับถูกใจ
ไปถึงวอลดอน
วอลดอน
โห
อาชาติบอกพี่กลับเพอะกลับเพอะ
โห
<laughs> ไม่งั้นเลยไปลองรถเมืองกาญกันแล้วเนี่ย
ไม่หรอกไปวนแล้วก็แวะที่
ล่ะโห
รถมัน
แบงค์
ขับเบาขึ้นดีขึ้นเพราะเราดึงสาย wastegate ออกแล้วตอนนี้ boost ก็มา15ทีเนี้ยขับแบบพี่เทพแบบไม่พังหรอกเพราะพี่เทพใช้ boost น้อยรู้แล้วนะครับว่าเครื่อง 2C boost เท่าไรเดิมๆอ่ะ
เข้าใจ
ใครใช้ 2C ก็ไป
เพราะว่าเวลาซ่อมทีนึงอะ
เปลี่ยน
เราไม่มีสปอนเซอร์
ฝากด้วยครับทุกคนเป็น FC อาชาสีบอกอีกหนึ่งคัน
มา
รถในแก๊งเราบอกแล้วว่าต้องแรงทุกคันไม่มีคันไหนช้าหรอกทีเนี้ยปวดกันสบายแล้วบนทางดำในป่าก็สบาย
หนีกันไม่พ้นแล้วใช่ไหมว่างั้น
รู้เรื่องเดี๋ยวรอไปซ่อมรถตัวเองให้เสร็จก่อนตอนนี้รถตัวเองไม่เสร็จซ่อมรถคนอื่นอยู่ตอนนี้
<laughs>
ไปครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกัน EP นี้ครับว่าเราจะไปแต่งรถอะไรกันต่อ EP นี้ไปครับสวัสดีครับบ๊าย